วัดพระนอนจักรี วัดพระนอนจักรีเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ตั้งอยู่ตำบลจักรีอำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างตั้งแต่เมื่อใดแต่ตามพงศาวดารสันนิษฐานว่า สร้างขึ้นก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี นะสร้างขึ้นก่อนกรุงศรีอยุธยาจะเป็นราชธานี ในปีพ.ศ. 2297 พระเจ้าอยู่หัว บรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยาได้เสด็จมานมัสการทรงมีรับสั่งให้ซ่อมแซมองค์พระ พระวิหาร พระอุโบสถและเสนาสนะต่างๆ แล้วทรงมีรับสั่งให้ซ่อมแซมองค์พระนะพระวิหารพระอุโบสถและเสนาสนะต่างๆขึ้นมาใหม่ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์หรือสมัยเรานี่แหละ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะ รัชกาลที่5เนี่ยนะได้เสด็จมานมัสการนะ ได้เสด็จมานมัสการและสักการะก็ทรงบูรณะ นะทรงมีรับสั่งให้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่นะ ท่านก็ทรงมีรับสั่งให้ปฏิสังขรณ์นะบูรณะขึ้นมาใหม่จนมาถึงทุกวันนี้นะมาถึงทุกวันนี้ ส่วนภายในวัดเนี่ยที่สำคัญเลยก็เป็นที่ประดิษฐานของพระนอนจักรีนะภายในวัดนะภายในวัด ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระนอนจักรีองค์ใหญ่นะสีทองเหลืองอร่าม รูปปางสายญาตินะ องค์ พระนอนรูปปางสายญาติ บางท่านถามเอ๊ะ สายญาติคืออะไรสายญาติคือนอนนะเป็นคำของพระท่าน สายญาติคือนอนนะองค์ใหญ่สีทองเลย แล้วก็ยังมีนะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายให้เรา กราบไหว้สักการะนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้สักการะอีกเยอะเลยเข้ามาเนี่ยลมลื่น แล้วที่สำคัญอีก อย่างหนึ่งก็คือมี พระตำหนักอนุสาวรีย์รัชกาลที่5นะ มีพระตำหนัก อนุสาวรีย์รัชกาลที่5นะ ให้นิทรรศการแล้วก็กราบไหว้นะ ให้นิทรรศการและกราบไหว้ด้วยนะอันนี้คือประวัติคร่าวๆก่อนนะประวัติคร่าวๆแล้วก็ไปหาค้นคว้าอีกทีนะ ไปค้นคว้าอีกทีหนึ่ง
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวสิงห์บุรีกันเยอะๆนะคะ สิงห์บุรีมีที่เที่ยวมากมายค่ะ
ชาวสิงห์บุรียินดีต้อนรับนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อรับข่าวสารดีๆ จากช่อง YouTube ของเราบ้านใคร ใครก็รัก ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ